วันนี้หนังเด็กฟิล์มอยู่กับการรีวิวไลโอโคตรแย้ยักษ์จะเป็นยังไงไปดูกันครับเข้าเรื่องกันดีกว่าครับไลโอโคตรแย้ยักษ์ผมให้อยู่ที่สองเต็มสิบใช่ครับฟังไม่ผิดครับ โดยที่ผมให้คำนิยามว่าผิดหวังครับ เนื่องจากต้องยอมรับตรงๆว่าการปล่อย teaser ของไลโอเนี่ยค่อนข้างที่จะขายเราไว้เยอะเลยครับว่าภาพสวย ซี จี เด็ด เป็นการปฏิวัติหนังไคจูของไทยแน่นอน แต่ก็พอดูแล้ว มันมีข้อติติงหลายอย่างที่ผมอยากจะเตือนคนก่อนไปดูครับ อย่างแรกเลยครับที่ผมอยากเตือนคือ ใครที่ไม่ชอบ handheld นะครับ ใครที่ไม่ชอบการถือกล้องด้วยมือจะมีความแบบสั่นๆนิดนึงเนี่ย ไม่ค่อยแนะนำครับเพราะทางเรื่องจะมีภาพ handheld ครับ เพราะขนาดผมที่ดูได้เนี่ยยังรู้สึกเวียนหัวเลยครับ พอดูไปได้ครึ่งเรื่อง เพราะว่ามันมีเยอะมากๆจริงๆ เรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับ แต่จะย้ำก่อนนะครับว่าถ้า part ไหนมีการ spoil ผมจะขึ้นคำเตือนก่อนนะ แต่ประเด็นก็คือความที่มีปัญหาของเรื่องเนี่ยครับ มันอยู่ที่ character ครับ เพราะถ้าพูดตรงๆคือ character ของแต่ละตัวละครค่อนข้างแบนครับ คือไม่ค่อยมีความสมเหตุสมผล คือพอมันนำเสนอเหตุผลของตัวเองอ่ะ มันก็จะโดนขัดกับการกระทำของตัวเอง เช่นนะครับ คือตัวละครที่มีชื่อว่าก้าวเนี่ย เขาเป็นหลานของคนคนหนึ่งครับ ที่เขาเจาะน้ำเก่งมาก และเขาก็โดนเลี้ยงโดยลุงคนนี้ครับ มาแต่เด็ก แต่พอไปถึงฉากที่จะต้องใช้ความรู้ตรงนี้เนี่ย ตัวละครที่เป็นพระเอกเราครับกลับไม่มีความรู้ตรงนี้ครับกลับเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่มาแนะนำแทน อันนี้ก็ทำให้มันขัดแย้งกับตัวตัวเอง อีกตัวละครหนึ่งครับ แต่อันนี้ย้ำนะครับว่า spoil คือตัวละครนี้เนี่ยที่ชื่อว่าฝนครับ เป็นนางเอกของเรื่อง ฝนในตอนในเรื่องเป็นคนแรกที่ได้เจอแย้ในตอนเด็กนะครับ แต่ฝนก็เป็นตัวละครตัวแรกๆเช่นกันที่เพิ่งรู้ว่ามีแย้อยู่ในดินแดนนั้น ตอนกลางของเรื่อง คือทางที่ตัวเองควรเจอก็ควรแล้วก็เป็นคนพื้นที่ด้วย จริงๆเราควรจะรู้ก่อนคนอื่นหรือเปล่า คือเรื่อง costume ครับ คือผมรู้สึกว่า costume เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญของเรื่องนี้ที่ผลักผมออกมากๆ เพราะเรื่องนี้มันเหมือนการผสม Mad Max ผสม Godzilla แล้วก็พยายามผสมความเป็นไทยเข้าไป แต่พอมันออกมาครับ คือ costume ในเรื่องไม่มีตัวละครไหนเหมือนอยู่อีสานนะครับ คือทุกตัวละครเหมือนอยู่แคลิฟอร์เนียอยู่อเมริกา คือความเสื้อยีน ความเสื้อเสื้อแบบเสื้อหนาๆอะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกว่าแบบ เอหรือว่าคือมีตัวละครหนึ่งอ่ะที่ค่อนข้างที่จะเป็นแบบแก๊งลุงที่เขาค่อนข้างใส่ชุดเหมือนทางอีสานหน่อย แต่ก็ทำได้ไม่สุดเช่นกัน ก็เลยทำให้มันย้อนแย้งแล้วผลักคนออก เรื่องการวางเรื่องเป็นจุดสำคัญของเรื่องนี้ เพราะว่าเรื่องเนี้ยตอนเกริ่นตอนเริ่มกับตอนท้ายเรื่องอ่ะเหมือนหนังคนละม้วนอ่ะ คือเกริ่นมาค่อนข้างดีนะ แต่เหมือนหลงทางระหว่างทางไปถึงตอนจบอ่ะ ก็ทำให้รู้สึกว่า เอ๊ะ อย่างนี้ได้หรออะไรอย่างเงี้ยเกิดคำถามในหัวตอนดูจบ เรื่องต่อไปครับ คือเรื่องของบท อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการตั้งใจของผู้กำกับไหมหรืออะไร แต่ทางที่ location อ่ะคืออีสาน ตัวละครที่ควรจะพูดอีสานไม่พูดทางเรื่องไม่มีการพูดอีสานเลย ไม่มีเลยแม้กระทั่งตัวละครแบบพื้นบ้านที่เขาอยู่ตามแบบเป็นแบบพื้นหลังก็ไม่พูดเป็นการพูดภาษากลางทางเรื่องที่ทำให้รู้สึกค่อนข้างขัดกับ location ที่ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยวางอยู่เช่นกันครับ ว่าทางที่แบบ location อยู่อีสานก็ควรจะมีตัวละครพูดอีสานบ้างไหม และต่อไปครับเป็นเรื่องการตัดต่อคือเรื่องนี้เขาค่อนข้างขาย ซี จี ไว้ดี ใช่ครับ ซี จี บางฉากดูดีจริง เกินมาตรฐานไทยจริง แต่ ซี จี เหมือนค่อนข้างไม่ค่อยเก็บรายละเอียด ความหมายคือตัวแย้สวยมากอลังการดูสมจริงมาก แต่บางทีมันจะมีฉากที่มีรถข้างๆอ่ะ reflect ของรถอ่ะไม่มีแย้เลย ไม่มีตัวละครแย้อยู่ตรงนั้นเลย หรือแม้แต่การที่ตัวละครเนี่ยโดนกินโดยแย้ เลือดไม่กระสาดโดนรถนะ เลือดไม่โดนพื้นด้วย แต่ว่าเลือดอยู่ที่ปากแย้ ก็เลยจะทำให้คนดูแบบดูไม่ real เท่าไหร่ถึงแม้ว่าแย้จะดู real แล้วก็ตาม แล้วก็การตัดที่ทำให้เกิดข้อสงสัยคือบางตัวละครเนี่ย คือตอนหนีหนีขึ้นรถสีดำนะ แต่พอไปโผล่อีกฉากโผล่มากับรถสีขาวอย่างเงี้ย ก็ทำให้เกิดการไม่ continue การสำหรับการดูของคนดูมากๆจริงๆครับ โดยการรีวิวโดยรวมของเรื่องนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ คืออันนี้ผมบอกว่าอันนี้คือความคิดเห็นส่วนบุคคลสำหรับผมนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าจะแนะนำไหมก็ถ้าเป็นคนชอบดู handheld ได้และอยากจะลองดูหนังที่แบบเออ ซี จี มันค่อนข้างเกินมาตรฐานไทยมานิดนึงก็ลองเข้าไปดูได้ครับ แต่ใครที่แพ้ handheld แบบนี้ก็ไม่แนะนำนะครับสำหรับผมเรื่องนี้อย่างที่บอกไปก็คือให้สองเต็มสิบนั่นเอง ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ